มาดูคนงานเก็บมังคุดนะครับตัวนี้ จ้างมานะฮะวันละ1,000นะดูนะฮะว่าจะไหวไหม
วันละ 1,000เลยเหรอคะ จ่ายเงินด้วยนะคะที่พูดมาค่ะ
วันละ1,000นะครับเนี่ย
จ่ายเลยจ้ะ
แรงงานจากสปป.ลาวเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะแรงงานกุยสุรินทร์ค่ะ
นนนนน
กุยสแลน ว่าอย่างน่าจะได้แหละ ได้ป่ะ
ไม่ได้เอาไม่เป็นไร
แต่มันก็จะสุกไปหน้าอยู่เนาะ ถ้ามันไม่แก่ โอ้